สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะพี่น้อง มากินข้าวกับฝรั่งน้อยเด้อค่ะ วันนี้อีหล่าน้อยจกข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง อีแม่นึ่งข้าวให้เพิ่นไว้กล่องหนึ่งค่ะ หลังจากที่มื้อวานปิดร้านเนาะค่ะเนาะ เช้านี้ก็สิตื่นสายๆ จักหน่อย เพราะว่าพระเอกเพิ่นก็ทำความสะอาดไว้เบิดแล้ว ลูกสาวหล่าก็กินข้าวเหนียวล่ะค่ะ กินข้าวในดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวกินให้กินก็บ่กิน ผัดได้ข้าวเหนียวในดอกแล้วจกกินหม่ำๆ อยู่ ลูกสาวข่อยก็ได้ กินข้าวอิ่มแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวให้เพิ่นมาเล่นกับพ่อเพิ่นล่ะค่ะ เล่นกับพ่อจักว่างจักคราว ก็สิได้ออกไปหาเลาะ มื้อนี้ก็วันอังคาร ลูกค้าก็บ่หลายดอกค่ะ แม่นั่งอัดคลิป ลูกสาวก็เล่นอยู่ใกล้ๆ นี่ ฮ้องอยู่ใกล้ๆ นี่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ลูกสาวเว้าแข่ง โอ้ย ข่อยเหลือใจลูกข่อยเด้ ก่อนที่สิออกไปเลาะก็พาลูกมาเบิ่งบักถั่วงอกก่อนค่ะ มื้อวานนี่กินกับขนมเส้นแซ่บๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นหวานแหมค่ะ เพิ่นกะ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นงามอยู่เด้ บักถั่วงอกเพิ่นกำลังเกิดเต็มเลยค่ะพี่น้อง กำลังอันยอดเพิ่นกำลังซัดขึ้นซัดขึ้น โอ้ย งาม ข่อยสะออน ข่อยปลูกบักถั่วงอกเป็นค่ะพี่น้อง ข่อยดีใจคัก โอ้ย หัวเปียกแล้วเจ้าเจ้าของมันล่ะ อ่ะ พี่อ่ะนี่ โอ้ย จะดี หมดยังนะ หมดยังลูก หมดยัง เอาแล้ว วันนี้แม่จะปิดไว้เบิ่ง งามอยู่ งามอยู่ ไปสาย ไปสายคนสวย กลับมาเร็ว หนาวอ่ะ พอไว้เด้อ มื้อนี้ลมแฮงค่ะ ติดลบ 3 องศา บ่มีหิมะเด้อค่ะ แต่ว่าก็หนาวอยู่พี่น้อง ลมแฮงแฮงค่ะ ก็ได้พาลูกออกมาเลาะล่ะค่ะ ต่อให้สิหนาวปานใด ข่อยก็แต่งโตท้าทายกับความหนาวคักเด้อพี่น้อง ข่อยแต่งโตแต่ละมื้อนี่ ลูกค้านี่สิซอมเบิ่งแต่ข่อยเด้ ข่อยแต่งโตนี่ปานฮิปปี้บักคักพุ้นล่ะพี่น้อง ข่อยแต่งโตนี่ปานวัยรุ่นเกาหลีพุ้นล่ะค่ะ ปานเกาหลีวัยรุ่นพุ้นล่ะ <laughs> พุ้นน่ะเสียงลูกสาวอะ แข่งแม่ค่ะ พาลูกสาวเล่นจักวางจักคราวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็คุมแกะตั้งแต่กระดุมเพิ่นออกเด้ แกะตั้งแต่ฮูดซิปเสื้อเด้ ลูกสาวข่อยนั่นน่ะ เพิ่นก็เถื่อนคือแม่เพิ่นนั่นล่ะ ก็สมชื่อนั่นล่ะ ผู้ดีเถื่อนนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสวัสดีกันอีกรอบ หลังจากที่พาอีหล่าเล่นเตะบอลได้จักคราวค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อให้เพิ่น อีแม่ก็ไปใส่เสื้อแขนยาวนำ มันหนาวแหมพี่น้อง -3 องศาค่ะ อึ๊บ เป็นจั่งใดกันแน่ อยู่ดีสำบายบ่น้อค่ะ อีหล่าน้อยเพิ่นก็ได้กินกล้วยพี่น้อง ผู้ดีเทือนก็ออกมาย่างเลาะย่างลัดสนามมันนั่น ข้างหลังนั่นก็เป็นลานล่ะค่ะ เจอกันกับเที่ยงๆ วันอังคารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนาวติดลบเด้อพี่น้อง เอาไปติล่ะลูก ก็ไปติล่ะลูกติล่ะ คนสวยลุกสิคะ เจอกันวันอังคารค่ะ มื้อวานนี่ก็ได้ลงคลิปบ่หลาย อันคุณป้าทีมงานหอบสาดเพิ่นว่าลงคลิปหลายๆ แน่ แล้วก็มีคอมเมนต์ของคุณยายท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นทีมงานหอบสาดเก่าแล้วล่ะค่ะ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า สาวผู้ดีเถื่อนเอ้ย กับอีหล่าน้อย ลงคลิปมื้อละสองคลิปได้บ่ เพราะว่าอันสาวผู้ดีเถื่อนนั่นลงคลิปซุมื้อนี่ก็เป็นเวลาทางเมืองไทยก็เป็นเวลานอนแล้ว อันป้าก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาเบิ่งคลิปอีหล่าน้อย ถ้าแม่นว่าได้ลงตอนเช้าของประเทศไทย หรือว่าตอนเที่ยงๆ ของประเทศไทย ก็สิเป็นเวลา 6 โมงเช้าของทางนี้เนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นว่าให้ลงมื้อละสองคลิปได้บ่ ป้าถ้าเบิ่งอันน้องเลนีนาว่าซั่นกับอันสาวผู้ดีเถื่อน สาวผู้ดีเถื่อนก็ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ ดีใจหลายที่เพิ่นเอ็นดูอีหล่า ฮักอีหล่าน้อยเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็อยากสิลงมื้อละหลายคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าหังบ่มีเวลา จั่งได้ถ่ายคลิปรวบรวมไว้จั่งซี้กะลูกสาวนอนหลับ ก็จั่งได้ไปตัดต่อคลิปค่ะ แม่เซ็ตให้เบิ่ง เอา จะให้เบิ่งอีหล่าเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งดอกไม้ได้อค่ะนั่น พาลูกย่างลัดสนามมานี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งอันภาพบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ หล่ากลับบ้านปะลูกปะ จะไปจิ้มปะจ๊ะ จั่งใดบัดนี้ กลับบ้านแล้วเนาะ กลับบ้านเนาะลูกเนาะ มาเล่นโดนแล้วเนาะ ไปนอนก่อนเนาะ ปะ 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 พุ้นป้าเต็มป้ามินป้าไพถ่าพุ้น พุ้นน่ะ ป้าไพกับป้าเต็มมาแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คุณตาคุณยายไปถ่าอยู่ลานแล้วปะลูกปะ คลิปนี้ EP นี้สาวผู้ดีเถื่อนก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สิได้พาลูกกลับไปนอนก่อน เพิ่นก็บ่ทันได้อยากเข้าบ้านดอกค่ะ แต่ว่าแม่ว่าพาเพิ่นออกมาโดนแล้ว ลมก็แฮงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของค่ะ คลิปหน้า EP หน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการติดตามเด้อค่ะเด้อ อ่านแต่ละคอมเมนต์ก็มีความสุขเด้อค่ะ อ่านไปยิ้มไปล่ะค่ะ เอ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย